เราทานอาหารเสริมได้นานเท่าไหร่นะครับมีคน
ไม่ไม่เปิดเพราะว่า
อ๋อ
ถามเข้ามาเยอะเลยนะครับ
มันเปลืองใช่ปะ
จริงๆแล้วเนี่ยเราสามารถทานได้ต่อเนื่องเลยนะครับ
มันหนาวแล้วทีนี้นอนคนเดียวไม่มีปัจจัยจะมาเองห้องหรอก
หากสารอาหารมันจะเกินบ้างเนี่ยก็ไม่ต้องกังวลนะครับร่างกายเราจะจัดการออกได้
ก็ป้าแม่เองแม่ก็เลยยังไม่เปิด
โดยเฉพาะผลิตภัณฑ์ของ
ฟ้าฟ้ามาแม่จะได้กอดไง
The iCon Group เนี่ยครับมาจากโรงงานที่มาตรฐาน
ป้าแต่ว่าเปิดชุดแบบนี้ก่อนแล้วก็
ปริมาณที่เขาใส่ไว้เนี่ยเป็นปริมาณที่ไม่เกินกว่าค่ามาตรฐานที่อย.
เปิดชุดแบบนี้ก่อนแล้วเปิดแอร์เปิดชุดแบบนี้ก่อนพอมันเริ่มแบบว่าหนาวปุ๊บก็ค่อยปิด
กำหนดฉะนั้น โอกาสที่จะเกินในร่างกายเนี่ยน้อย
ได้
เออป้า
มากๆ ส่วนใหญ่แล้วจะมีกระบวนการดูดซึมที่ดีนะครับถ้ามันจะเกินบ้าง
เอ็มแนะนำให้แบบว่าลองเปิดแบบนี้ก่อนพอมันเริ่มหนาว
เพราะว่าขึ้นมาแป๊บเดียวก็เย็นแล้วเปิดแอร์แป๊บเดียวก็เย็นแล้วใช่ปะ
ร่างกายก็จะจัดการขับทิ้งได้นั่นเองนะครับ แล้วก็ในความจริงเนี่ยมี
ใช่
อืมไม่ต้องรีบเปิดหรอกใช่ปะ
ทฤษฎีหนึ่งนะครับที่ระบุไว้ชัดเลยว่า ถ้าเราจะทานอาหารเสริมให้
บางทีก็นอนข้าง
มัน
ได้ผลนะครับ
ล่าง
ให้ทานต่อเนื่องให้ได้อย่าง
บางทีก็
อืม
น้อยสิบเอ็ดเดือนเหตุผลเพราะว่านะครับเซลล์ที่เราได้ในวันนี้
ไม่รู้จะเขาขึ้นมากี่โมง
ก็คือยี่ห้าองศามัน
ครับจะเปลี่ยนเป็นเซลล์ใหม่ทั้งหมดในระยะเวลา
เย็นจัง
ไม่รู้ฟ้าปรับยี่สิบหกหรือยี่สิบห้า
ที่กำหนดนี้ครับ ถ้าเราทานในปริมาณ
แป๊บนึงดูก่อน
แต่คุณแม่ไม่ได้ปรับไม่ต้อง
ที่แนะนำนะครับต่อเนื่องกันเนี่ยครับ
บางเดือนต้องเปิดนะ
แสดงว่าทุกเซลล์ในวันนี้ที่เกิดขึ้นมาใหม่นะครับ
อย่างถ้าฟ้าบอกให้เปิดเอ็มก็บอกว่า
จะได้รับสารอาหารอย่างครบถ้วนตามที่เราต้องการ
คุณแม่บอกคุณแม่หนาวไว้เลยฟ้า
ผลก็จะได้อย่างเต็มที่
ขึ้นมาแล้วให้มาเปิดเอง
แต่ในบางรายก็บอกว่า
แล้วก็ บอกคุณแม่หนาวต้องมาฟ้าจะเปิดแม่
เคยได้ยินมาเขาบอกว่าก็ไม่รู้ว่าเขาไหนนะครับ
แล้วเอ็มยังไม่มาเปิด
ทานสองเดือน ทานสามเดือนหยุดหนึ่งเดือนได้ไหม
แค่เอ็มมาเปิดฟ้าก็นอนให้เขาก่อน
ถ้าเรามีความกังวลจริงๆแบบ
เฮ้อ ถูกต้อง
อ้าวแล้ววันก่อนอ่ะ
นั้นครับก็ทานแบบนั้นได้ แต่ผลที่จะได้กับร่างกายจะเต็มที่หรือไม่ผม
วันก่อน ใครมาปิด
ฮะ
เอ็มเลยปะ
ตอบได้เลยว่าคงไม่เต็ม
เออเออเราเอง
เอ็มปิด
ที่ แต่มัน
เพราะ
แล้วเอ็มก็เปิดแอร์อย่างเดียวฟ้าสั่งมา
จะได้ความสบายใจมาแทนนะครับก็อยู่ที่
ฮะมา
ทุกคืนทุกคืนเลย
เราเลือก เราไม่จำเป็นต้องเปลี่ยน
มาเคยเห็นแบบว่าพัดลมเปิดอยู่แต่มันแบบว่าเปลืองไฟอะไม่รู้
ความคิดของเขาหรือเปลี่ยนพฤติกรรมของเขาครับอยู่ที่เขาสบายใจได้เลยนะครับเขาอาจจะทานแล้วจนอาการ
ไม่ไม่ ฟ้าสั่งให้เอ็มเอ็มมาเปิด
แค่
เขาดี
แอร์
เปิดแอร์อย่างเดียวนะแต่แค่ปิดพัดลมเพราะว่าเดี๋ยวมันเปลือง
ขึ้นนะครับเช่น บางคนขับถ่ายไม่ดีทานไฟเบอรี่ดีท็อกไปสักเอ่อหนึ่งเดือนอย่างเงี้ยครับ
ไฟฟ้าด้วยแล้วคือมันจะตัดใส่ข้างใน เต็มเต็มเลย
ก็
หรือสองเดือนแล้วขับถ่ายดีขึ้นเขาจะหยุดก็โอเคนะครับไม่มีปัญหา
ก็อย่างฟ้าก่อนเอ็มก็บอกว่า คุณแม่บอกคุณแม่หนาวแล้วรอแป๊บแล้วก็เปิดทีเดียวพอป้าอีกตั้งนานกว่าจะขึ้น
บางคนเป็นฝ้าเป็นกระเนี่ยครับทานไปสองสามเดือนนะครับผิวพรรณ
ใช่
ปล่อยแม่นอนหนาวอยู่คนเดียว
กระจ่างใสขึ้นแล้วเขาอยากจะหยุดก็ไม่มีปัญหา แต่บางคนบอกว่าดีแล้วใสแล้วอยากจะทานต่อเนื่องไปเรื่อยๆ คุณหมอเคยบอกว่าให้ทานสิบเอ็ดเดือนได้ไหม นั่นเป็นวิธีที่ดีมาก